สวัสดีค่ะ จากช่องกุ้งรีวิวแหลก Channel นะคะ วันนี้เรารีวิวโอ่งน้ำดินเผาค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นโอ่งน้ำเสริมฮวงจุ้ยนะคะ วางตั้งหน้าบ้านหน้าร้านค้านะคะ เสริมฮวงจุ้ยให้เก็บเงินอยู่ค่ะ ลูกค้า ใส่น้ำให้เต็มนะคะ เราก็วางไว้ได้เลยนะคะ เป็นงานดินเผาสวยๆเลยค่ะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ พิกัดหน้าโรงเรียนพุทธชินราชค่ะ ลูกค้าเปิดทำการทุกวันนะคะ หากลูกค้าอยากได้เป็นขาตั้งด้วยทางร้านเรามีจำหน่ายนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูสินค้ากันได้เลยนะคะ ร้านเปิดทำการทุกวันค่ะ ลูกค้าจ๋า สนใจสั่งซื้อออนไลน์ทักแชทแม่ค้าได้เลยนะคะ จะส่งสินค้าทั่วประเทศแพ็คให้อย่างดีค่ะ ลูกค้าจ๋ามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หากใครได้ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ